สวัสดีครับผมมาพบกับดากอนเลสนะครับ คือคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เรามาพูดถึงพี่เป้นะครับผม แล้วก็พี่เบนเนี่ยเขาได้ประกาศมาแล้วนะครับเขาบอกว่าประกาศสำคัญ ตอนนี้ไมเป้เสียชีวิตแล้วจริงๆครับ เดี๋ยวรายละเอียดและอนาคตจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกที แต่ขอผ่านช่วงนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนผู้ติดตามที่เพิ่งติดตามหรือคนติดตามมานานแล้ว ที่เข้าไปทักไปก่อกวนหรือรบกวนผู้อื่นให้เลิกทำนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เช่นไปบังคับให้มาแสดงความคิดความแสดงใจกับเป้ ทักไปสอบถามอะไรต่างๆ บางคนเขาไม่ได้รู้จักพวกเราครับ มันจะทำให้คนอื่นรำคาญได้ครับ น้องๆอาจจะหวังดีนะครับ พี่เป้เขาเข้าใจ แต่มันเป็นการทำให้พวกพี่นั้นโดนเกลียดไปมากกว่านี้ และไม่ดีต่อทั้งพวกพี่และพวกและตัวเป้เลย ใครที่ทำอยู่ก็เลิกนะครับ หรือเห็นใครทำก็บอกเขาไปเรื่องต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งเองครับ ไม่ต้องไปทักหาข้อมูลจากคนอื่น รอหน่อยครับ รอหน่อยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ ผมต้องขอโทษทุกคนที่โดนก่อกวนด้วยนะครับ พวกผมอาจจะคุมไม่ได้ทุกคนพยายามที่สุดละครับ แล้วก็ผมจะไปก็ช่องพี่เป้นะครับผม หลังจากที่พี่เป้นั้นเขาได้เสียชีวิตไป เพราะว่าเขาเป็นโรคไต หลายๆคนร้องไห้กับการจากไปของพี่เป้ แล้วก็ผมเนี่ยจะมาร้องเพลงนะครับ You can be sure every now and never to me. Hey, me to me now, tell me, and no way to me. คือมันอาจจะไม่เพราะนะครับ ก็อาจจะร้องไม่ค่อยถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม คือคนที่ร้องไห้นะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือผม คือ ถ้าเกิดว่า พี่เบน ได้ มาเปิดช่องของผม ก็ขอให้พี่เบนสู้นะครับ คือผม รู้ว่ามันทำใจยากที่จะเสีย เพื่อนคนคนหนึ่งไปได้เร็วขนาดนี้ ขอบคุณพี่เป้ มากนะครับที่สร้างรอยยิ้มให้กับ เอฟ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผม ต่อจากนี้ พวกเราจะ นึกถึง ความหลังของพี่เป้ พวกเราจะไม่ลืมพี่เป้นะครับ ขอให้พี่เป้ ไปอยู่บนฟ้า ไปสุคตินะครับ ผมไปละครับผม